Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
อะไร ซีซีเยอะด้วย
Prepare to engage.
เดียซี่น่าจะเคียวดีแลกโอ
เคียวเคียวเคียวเดี๋ยวตีเคียว เขาใช้โอ๊กกันหมดแล้ว
ถ้าเต้นอย่างเหงือก
ถ้าเต้นตัวกูนะ
ให้กูขายของทั้งวัน
เฮ้ยปลาไหลมันตีสู้กูชิวยังวะ
ทางมันตัวอะไรวะ
นี่แหละ โอ้ยไหล
ไว้
ห้าวห้าวนะก่อนไอ้สัตว์มันแค่ปลาไหลเหี้ย
อะไรไม่เท่าไหร่หรอกทีมเราอะไปตายตรงกลางข้างล่างอะ
เอ้าสวยนี่คือทีมเราโดนเหรอ
คนดิเหี้ยรออะไรอะ
โถ่เอ้ยกูนึกว่าทีมเราได้ ไม่ได้ดู
ปิกแล้วทีเดียวหายใจแผ่ว
จบบอลมันอยู่บนเดียวที่อยู่บน
เฮ้ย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 ที่อยู่บนฉลาดนะ หมดเลยฟิกหมดเลย
สลิมไม่ปิดเลยเหี้ยห่วงคลิป
ไถ่ไปเลยกลางมันเจ็บโอ้โหกูอยากชอบมึงเลยมาเร็วเอาคลิป
โอ้ปลาไหลเหี้ยเด็กเหี้ย เฮ้ยบนไม่โดน อยากเจ็บตัวไหลๆฮะ
I need jungle help. Don't overextend. Get back to farming.
ถอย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 
โดนปิดโดนปิดกล่องโดนปิดกล่อง
เฮียไปโดนไถ่ว่ะเฮีย
หนีเร็ว
ปากไม่มีคลิปแบบเชียร์ไปแล้ว
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว เอาจริงกูอะตอนนี้เปิดโหมดเซียน มึงจะเอากูใช่ไหม
เทรดนี่มันตลกเฮียอะไรของมึงเนี่ย โอ้เอาตัวเล็กกูไปด้วยเฮ้ยมันฟิกไปแล้วเพื่อนไอ้เฮียเนี่ยมันฟิกไปแล้วไอ้สัส เฮ้ยมันลงไปล่างแต่มันไม่ได้เอาเลสไม่ใช่เหรอวะโอ้โหหวานเจี๊ยบเฮ้ยลงไปช่วยล่างหน่อยดิกูจะไอ้
โอ้ยไหลจะตายเจมเก็บตกหน่อย
จะตายจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเชมันไปไหนแล้ววะ
กูแทงป้อมให้เจมเอา
An enemy has been defeated.
กูจะโกหกมึงทำไม ได้ป้อมบนนะเนี่ยถ้าไม่มีคนมา
ได้อยู่แล้วเราโหด
กูโลด้วยเอาไงดีวะเนี่ยไปดีกว่า
ดีเลยดานฟี่อยู่ล่างล่าสุดไอ้เชตัวอะไรอะ
รีแลกอยู่บนจะดิไอ้สัตว์
เอ้ยตัวเหี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> มึงมัน
ไม่ได้ยับเลยวะ
กูไม่ได้ assist ด้วยเมื่อกี้มึงมันไม่เชื่อใจกู
เหี้ยมึงบอกแกตายเลือดเหลือเกือบครึ่งหลอด
กู
เลยสัส
10 20 เปอร์แล้วน่ะ
มึงอย่าใส่ร้ายเชมึงชอบใส่ร้ายว่ะ
มันแอกแอกแอกอะไรอย่างเงี้ย
แค่บูมันเกิดว่ะไอ้ฟาส
ไอ้ไหลไม่เข็ดเหรอมึงฮะดูกูโซโล่ไม่เข็ดเหรอ อ้าวงงไอสัตว์ที่เผลอ
มันต้องอย่างนั้นดิวะ cherie
เฮ้ยมันไม่ตายทีวะ
เยี่ยมดูเรื่องแบบเช
<laughs> เอ้ยกลาง
กลางแตกโอ้โหกลับฐานกลับฐานไปบวกบวกบวกเลย ปีดปีดปีดหน่อยปีดหน่อยสวย
มัน
รีเฮียอะไรกับป้อมกูไอ้ฟาสเฮ้ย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 มึงตลกแล้วไอ้เด็กเฮีย
เออสวยสวยสวย ไล่ป้อมบน
เฮ้ยมันจับไม่โดนมันจับวาวมันจับวาว เราทำอะไรกันไม่ได้เลยวะ
Your team has destroyed a tower.
สลิมไม่เอาเลยเลยวะเชลีว่าไงวะ
สลิมหาเกิน
เพื่อนบวก กันหูตาตั้งสลิมกูยืนกกกกกอยู่เลยว่าเฮ้ยเลปเกิดเลปเกิดเลปเกิด
เฮ้ย ไม่ทันปะล่ะกูไปด้วยเอ้ยเฮียต้องไปบนว่ะ มันเข้านะไอ้เจมส์ กิบ เดียที่มาช้า ไม่ตามนัดเลยเฮีย
ไปไหนแล้ววะอยู่พวกนี้ป่ะ
ไม่อยู่มันไม่กล้าแล้ว
ไปไหนวะ ไล่เยื้อออกไล่เยื้อออกไล่เยื้อ ล่างโดนรู้ตัวไหมล่ะว่าจะโดน3 40 ตัวข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเรามึงลงมาได้นะไปแล้ว
ไปเดไปเดไปเดเอาแม่งหน่อยดิข้างล่างเอาแม่งหน่อยดิ
ไอ้ไหลปล่อยแม่งไปสัตว์เฮ้ยสลิมอย่าเพิ่งตายโอ้อะไรนี่
An ally has been defeated.
โหคาเฟนี่ยิงฟรีอีสปอร์ต
An enemy has been defeated.
เชเชเช เช ต้องหมับแล้วต้องหมับแล้ว
ได้ตัวนี้ว่ะ
ไหนก็ได้ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องกลับกลางต้องกลับเอ้ยบนวะ
บนต้องเสียว่ะ
เอ้ยทันทันทัน
ทันหรอวะกูไม่ทันนะ
ใครอ่ะ
มึงทันปะล่ะ
ทันกูแต่มันฝืนว่ะไอเด็กเคี้ยเนี่ย
ฆ่าดิ
ตายนะเฮ้ยป้อมตีมตายนะ ตลกเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัส robot ปะเนี่ยเกิดมาเพื่อตีป้อมมา
มัน03แล้วไม่เอาเอ้ย
ทันนะมันยอมตายวะ
ทำไมเพื่อนเราตายกันวะ
เฮ้ยข้างล่างมันใส่กันไม่หยุดเลยว่ะ cherie คิดว่า
ได้อยู่
ไอ้เหี้ยอะไรแครี่จะตายกันน่ะ
ไม่ค่อยได้ตรง carry นี่ไอ้สัส เดือดเละละกูอ่ะ โอ้ยที่แหลกได้เลยที่ตีทีเดียว
เจสซี่มันจับแต่ไอ้นี่เราวะ
เฮ้ยตายแล้วบับ บุกบักแบะ โดนไปหนึ่ง
บับแบะบับแบะ
เดียซี่อยู่บนเดียซี่อยู่บน ดีแหละมึงขโมยเลยกูเออทีมเราห้าวขนาดนั้นวะ ออฟมันกดออฟโอ้ยเฮียไอ้กูสินะ กูสินะ โอ้ตาย มันกดออฟ ดีแหลกอ่ะ
เออมันยังไม่ drop
เฮียจริง กันเวทเหรอ
เฮ้ยบักซาด เมื่อไหร่มันหายไปยาวเลยว่ะเชอุ้ยมันสลับแล้วว่ะ
กูบอกสลิมสลับสองรอบแล้วไอ้ตัด ได้อยู่เอ้ยไปช่วยล่างอ่ะ
ใครถือบูนะ
ล่างแตกล่างแตก
เอ้ยใครได้เลสนะ
ไอ้ดีแลกได้เลส เจม ล่างไอ้บนก็ได้บนฟรีน่ะ แต่แล้วถอยนะมันขึ้นมา100 ตัว รถถัง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย เจมโควิดโชว์ของแล้วว่ะ
บ้าปะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยกูแรงนะไอ้หนุ่ม
An enemy has been defeated. Your team has
ต้องวาร์ปยังไงมึงก็ตาย เนี่ยมันวาร์ปใส่กูกว่า cherie คิดว่าอะไรวะเด็กเจ้าคนเนี้ย
Your team has
จากขยะเลยว่ะเฮ้ยเก่าเกิน
ล็อกเทรนให้โลกรู้กูอะ
ไปเลย
เต้นหน้าบ้านให้ด้วยเหรอไอ้สัส
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed
ดับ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 อุ้ยมันล็อกกู เอาเต้นให้ด้วยเหรอเต้นให้ด้วยเหรอ เฮ้ยไหลทำยี่อะไรน่ะ จับกลม
ปลาไหลมันโยนแล้วเจ
หาไม่เจอว่ะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยเลยไล่เพื่อน เต็มรับหมดเลย
เออกูต้องไปดันบนเว็บหนึ่งว่ะ ไม่ได้ทำเว็บที่มัวแต่เต้น
ไปด้วย เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย ขี้หน้าแตกเลยว่ะขี้หน้าแตกเลยว่ะ
เพื่อนเขาจะเองกันแล้ววิ่งไปเร็วเจ
บน เอาไม่ดันขีบนไปเจโอ้โหถึกเกิน
ไม่มีมึงดูดิ โอ้กูทำไว้หมดแล้ว
ไปสวยทำให้หมดเลย cherie สวย
นั่นไงกูว่าแล้วกูไม่ได้เล่นเลย
สวย cherie ทำให้หมดแล้วเพื่อนทำไว้หมดแล้วกูจะไม่ตายเกมนี้กูจะไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮียมันกันชีวิตกันคลิปด้วยชีวิตตัว cherie
นั่นไงคลิปบนเข้าไม่มีคนตีสัตว์เอ็นบ้านแม่งไอ้เหี้ย
รอดว่ะ บอกว่าเกมแรกมันแค่การวอร์มของพวกเราวะ เฮ้ยพวกเราต้องเอาจริง
เย้
เท่กว่า skin ก็ท่าเต้น ท่าเต้นแม่งปั่นประสาทใช่ไหม
ไม่ได้ทำเวฟเลย แล้วมีคนมาเล่นด้วยคนหนึ่ง
ได้ได้
สวยงาม
เฮ้ยเอา
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
เขาบอกขอบคุณครับใครที่เข้ามาดูคลิปเชขอบคุณมากนะครับในช่องเบคอน cherie แล้วก็อย่าลืมฝากกดให้เชด้วย Subscribe Like Share กดให้ด้วยขอบคุณครับไป